สวัสดีครับ วันนี้ Biztalk Gadget จะพามารีวิวเจ้า vivo V29 5G นะครับ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งตัวในตระกูล V นะครับที่ใส่ Aura Light Portrait มาให้นะครับ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยมาในเวอร์ชัน 2.0 ที่เพิ่มประสิทธิภาพในการ ปรับแสงได้นะครับ เป็นแสงโทนอุ่นโทนเย็นเนี่ยเพื่อที่จะช่วยในการที่จะเวลาเราต้องไปถ่ายรูปเจอกับแสงแปลกๆนะครับหรือว่าแสงน้อยมากๆเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันตอบโจทย์มากๆ โดยเฉพาะ Creator เนี่ยที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนราคาหมื่นกลางๆเนี่ยตัวนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจได้เลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าหลังจากที่ผมได้ไปทดลองใช้ประมาณ 2 สัปดาห์เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย การใช้งานเป็นยังไง ถ่ายรูปเป็นยังไง เล่นเกมเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูฟีเจอร์เด่นๆของเจ้า vivo V29 5G นะครับ เราลองมาดูสเปคคร่าวๆของเจ้าตัวนี้กันก่อนดีกว่านะครับสำหรับเจ้า vivo V29 5G เนี่ยมาพร้อมกับหน้าจอโค้ง 3D AMOLED นะครับขนาด 6.78 นิ้ว ความละเอียด 1.5K รองรับ refresh rate สูงสุดที่ 120 Hz ครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถสู้แดดได้สบาย เพราะให้ความสว่างสูงสุดมาถึง 1,300 nit ครับ และน้ำหนักอยู่ที่ 186 กรัม แถมตัวเครื่องเนี่ยต้องถือว่ามีความบางอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ใช้ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 778G ที่รองรับ 5G ให้แรมมา 12 จิก พร้อมเทคโนโลยี Memory Booster รองรับ Extended RAM ได้สูงสุดอีก 8 จิกนะครับ เท่ากับว่าจะสามารถมีแรมสูงสุดได้ถึง 20 GB ในชั่วขณะหนึ่งเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้ยังมีระบบระบายความร้อนแบบ Ultra Large VC Bionic ครับ ที่ช่วยให้ตอนเล่นเกมหนักๆ หรือดูหนังนานๆเนี่ยตัวเครื่องก็จะไม่ร้อนจนเกินไป แถมยังกันฝุ่นกันน้ำในระดับ IP54 ได้อีกด้วย ได้แบตเตอรี่ให้มา 4,600 มิลลิแอมรองรับชาร์จไวที่ 80 วัตต์ครับ ซึ่งทาง vivo ก็เคลมว่าสามารถชาร์จจาก 1-50% ได้ในเวลา 18 นาทีเท่านั้นนะครับ เอาละครับ ผ่านเรื่องสเปคไปแล้ว ลองมาดูความสามารถของการถ่ายภาพของกล้องเจ้าตัวนี้กันดีกว่าครับ ก็เจ้าตัวนี้เนี่ยให้กล้องหลักมาถึง 50 ล้านพิกเซลกันเลยนะครับ รูรับแสงกว้างสุดอยู่ที่ f 1.9 ครับ มีกันสั่น OIS มาให้ ส่วนเลนส์อีกตัวหนึ่งเป็น Ultra Wide ให้มา 8 ล้านพิกเซลครับ รูรับแสงได้กว้างสุดที่ f 2.2 ถ่ายวิดีโอได้สูงสุดถึง 4K 30 เฟรม แต่ในการทดสอบเนี่ยผมใช้ที่ Full HD 1080 ในการถ่ายทำคลิปนะครับผม ลองมาไล่ดูรูปกันทีละรูปเลยนะครับผม เริ่มต้นจากการที่ผมเนี่ยได้เอาไปทดลองถ่ายแบบ street นะครับ ถ่ายกราฟฟิติที่ถนนเจริญกรุงนะครับ ก็ดูสีสันของภาพที่ได้นะครับ ทั้งความคมชัดนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าสีที่ออกมาเนี่ยเป็นธรรมชาติดีนะครับ ถ้าลองขยายภาพดูก็จะเห็นครับว่าเจ้าตัวนี้มันสามารถเก็บรายละเอียดภาพได้ดีจริงๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้ปรับเพิ่มหรือลดแสง หรือแต่งรูปเพิ่มใดๆเลยนะครับ ทุกภาพที่เห็นเนี่ยจบหลังกล้องหมด คนที่ชอบถ่ายภาพแนว street outdoor เนี่ยแต่งบไม่ถึงรุ่นเรือธงผมว่าตัวนี้เป็นทางเลือกที่ดีครับถ่ายวิวทั่วไปสีสันก็ออกมาธรรมชาติครับผม วันที่ผมไปถ่ายเนี่ยเมฆอาจจะเยอะไปนิดนึง แต่จะเห็นว่าทั้งสีต้นไม้สีท้องฟ้าเนี่ยโดยรวมออกมาดูดีครับ เอารูปไปปรับแต่งทีหลังได้ง่าย อ่ะลองมาดูรูปดอกไม้ครับที่ผมถ่ายเนี่ยก็ต้องบอกว่าสีมันก็ตรงปกนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเห็นว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะจัดการเรื่องสีของภาพได้ดีมากๆครับส่วนเรื่องการซูมเนี่ยถ้าซูมดิจิตอลไปเล็กน้อยคุณภาพของภาพก็ยังพอใช้ได้อยู่ครับลองดูภาพนกที่ผมซูมไปประมาณ 5x ดูครับมาดูภาพถ่าย indoor กันบ้างครับเพราะว่าบางคนอาจจะชอบไปถ่ายพวกรีวิวคาเฟ่หรืออะไรต่างๆเนี่ยบรรยากาศในร้านตอนกลางวันที่ถ่ายมาเนี่ยก็ต้องถือว่าโทนสีเนี่ยออกมาเป็นธรรมชาติดีครับหรือถ้าจะต้องถ่ายแบบเบลอหลังตามมุมน่ารักน่ารักต่างๆของร้านเนี่ยผมว่าตัวเนี้ยก็สามารถที่จะทำออกมาได้ดีเลยครับอ่ะเรามาดูรูปจากโหมด food กันบ้างก็เอาจริงๆเนี่ยผมจับ vivo มาหลายตัวเนี่ยทุกตัวที่ผมลองเนี่ยผมก็จะต้องลองโหมด food ด้วยความที่ส่วนตัวเป็นคนชอบถ่ายอาหารครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งอ่ะที่ผมชอบมากๆก็คือว่าโหมดเนี้ยมันสามารถปรับสีอาหารให้ดูน่ากินมากขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเอาไปนั่งปรับแต่งทีหลังเลยทีเดียวสำหรับการถ่ายตอนกลางคืนเนี่ยหรือถ่ายในพื้นที่แสงน้อยความชัดของภาพสีสันก็ยังออกมาใช้ได้ครับเอาจริงๆถ้ามันไม่มืดมากๆหรือว่าไม่เจอกับแสงแปลกๆที่เข้ามาเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถถ่ายโดยที่ไม่ต้องพึ่ง Aura Light Portrait เลยครับส่วนการถ่าย Portrait ที่ต้องพึ่งเจ้า Aura Light Portrait 2.0 เนี่ยมันจะเป็นยังไงเนี่ยผมทำคลิปทดสอบมาให้ดูกันนะครับลองไปดูกันเลยครับจากคลิปจะเห็นว่าผมปิดไฟในห้องจนมันมืดเลยนะครับลองดูช่วงที่ไม่เปิดใช้งาน Aura Light Portrait ดูครับก็ต้องเรียกว่ามันไม่สามารถที่จะถ่าย Portrait ได้เลยแต่พอเปิดเท่านั้นแหละสามารถที่จะกด Portrait ได้รัวๆนะครับลองดูรูปภาพที่ผมถ่ายมากันเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับว่า Aura Light Portrait ตัวเวอร์ชัน 2.0 เนี่ยมันสามารถปรับโทนระหว่างโทนอุ่นกับโทนเย็นได้เวลาที่อยู่ในสถานที่ที่แสงมันอาจจะเป็นแสงสีที่เราไม่ต้องการเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะปรับโทนร้อนโทนเย็นเนี่ยเพื่อที่จะให้เราได้รูปกับสีของภาพที่เราต้องการได้ครับมาดูภาพนิ่งจากกล้องหน้ากันบ้างก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยให้กล้องหน้ามาถึง 50 ล้านพิกเซลรูรับแสงได้ถึง 2.0 เลยนะครับถ่ายมุมกว้างได้ถึง 92 องศาผมลองเซลฟี่ตัวเองแล้วก็พบว่ามันก็ชัดจนน่ากลัวเหมือนกันนะครับซึ่งปกติเนี่ยเวลาผมเช็คความชัดเนี่ยผมก็จะเช็คจากการที่เราซูมเข้าไปแล้วดูเส้นผมหรือว่าคิ้วนะครับผมว่ามันยังเป็นเส้นๆอยู่หรือเปล่าซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยถือว่าทำได้ดีครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการถ่ายภาพนิ่งลองมาดูการถ่ายวิดีโอกันบ้างดีกว่าซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยผมได้มีโอกาสไปถ่ายที่บางแสนอควาเรียมที่อยู่ในม.บุรพานะครับผมก็ลองมาดูคลิปวิดีโอที่ผมไปถ่ายกันเลยดีกว่าครับว่าเจ้าตัวนี้มันทำคอนเทนต์วิดีโอได้ดีขนาดไหนลองไปดูกันเลยครับ นอกจากนี้ยังมีโหมดวิดีโออีกโหมดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือโหมด Dual View ที่ถ่ายกล้องหน้าและกล้องหลังไปพร้อมกัน ซึ่งเราสามารถที่จะเลือกใช้กล้องหน้าหรือกล้องหลังเป็นกล้องหลักก็ได้นะครับ แต่เอาจริงๆ มันเหมาะกับการที่อยู่นิ่งๆ ไม่เดินมากนะครับ เพราะว่าถ้าเราเคลื่อนไหวมากๆเร็วๆเนี่ยภาพมันจะสั่นมากครับผม จบจากการทดสอบกล้องทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอไปแล้วนะครับ เรามาทดสอบการเล่นเกมกันบ้างดีกว่า ซึ่งเกมหลักๆทั่วไปในสเปคที่สมาร์ทโฟนส่วนใหญ่เล่นได้เนี่ยผมก็คงจะไม่ต้องไปทดสอบมันนะครับ ครั้งนี้เนี่ยผมมาเลือกทดสอบที่ Genshin Impact กันเลย เพราะว่ามันเป็นเกมที่กินสเปคสูง ก็อยากให้ดูกันว่าสมาร์ทโฟนในราคาระดับหมื่นกลางเนี่ยมันสามารถเล่น Genshin Impact ได้สบายไหมนะครับ ก็ลองไปดูคลิปทดสอบแล้วก็ตัดสินใจจากภาพที่เห็นกันได้เลยนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้า vivo V29 5G นะครับ ถ้าถามผมความเห็นส่วนตัวก็คงต้องบอกว่ามันเป็นสมาร์ทโฟนตัวหนึ่งที่เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในราคาหมื่นกลางๆสำหรับคนที่อยากได้ Gadget สักตัวหนึ่งโดยที่ไม่ต้องไปซื้ออุปกรณ์อย่างอื่นเพิ่มนะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็ตอบโจทย์เพราะว่ามันมีทั้ง OIS มาให้ มี Aura Light Portrait มาให้ ซึ่ง Creator ที่ต้องการที่จะเริ่มต้นเนี่ย ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับสำหรับเจ้า vivo V29 5G เนี่ย ก็มีให้เลือกทั้งหมด 2 รุ่น ได้แก่รุ่น RAM 12 GB ROM 256 GB ราคาจะอยู่ที่ 14,999 บาท และรุ่น RAM 12 GB ROM 512 GB ราคาอยู่ที่ 16,999 บาท แล้วคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกเราที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับการรีวิว Gadget ที่น่าสนใจสำหรับวันนี้ผมแสบทรงกฎแซ่งโงต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ